กลุ่มนี้เนี่ยถ้ามีอาการของความดันโลหิตต่ำไม่ว่าจะเป็นหน้ามืดวิงเวียนปัสสาวะออกน้อยนะคะสติสัมปชัญญะเปลี่ยนไปนะคะพูดคุยไม่รู้เรื่องอันนี้จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์อย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าอาจจะมีอันตรายคุกคามถึงชีวิตได้ค่ะ ความดันโลหิตต่ำเนี่ยไม่ได้เป็นโรคนะคะหรือว่าไม่ได้นำไปสู่การเป็นโรคเรื้อรังแต่อย่างใดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยความดันโลหิตต่ำมักจะเรียกว่าเป็นภาวะมากกว่านะคะสาเหตุก็อาจจะเกิดได้จากหลายๆอย่างนะคะในคนทั่วไปก็อาจจะมีความดันโลหิตต่ำได้โดยที่ไม่มีอาการเช่นเจอในคนที่ผอมแห้งผู้หญิงมวลกล้ามเนื้อน้อยๆนะคะหรือในผู้สูงอายุที่มีร่างผอมหรือว่าในโรคบางอย่างเช่นโรคทางระบบประสาทผู้ป่วยพาร์กินสันในบางภาวะนะคะก็จะตรวจเจอว่ามีความดันโลหิตต่ำได้นะคะ มีอาการหน้ามืดวิงเวียนกลุ่มนี้เจอได้ในผู้สูงอายุช่วงเปลี่ยนท่าทางหรือคนทั่วไปช่วงเปลี่ยนท่าทางนะคะก็จะทำให้ขณะเปลี่ยนท่าทางเนี่ยอาจจะมีความดันโลหิตที่ลดต่ำลงมานะคะแล้วก็จะเกิดอาการขึ้นมาได้หรือว่าในคนที่มีการเจ็บป่วยบางอย่างนะคะเช่นมีภาวะติดเชื้อภาวะช็อกนะคะซึ่งกลุ่มนี้แน่นอนก็คือนอกจากความดันโลหิตต่ำแล้วค่ะก็จะแสดงอาการที่เลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญไม่พอนะคะอาจจะนำมาด้วยอาการหน้ามืดวิงเวียนใจสั่นนะคะหรือว่าอาจจะมีลักษณะของสติสัมปชัญญะนะคะผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะคะซึมสับสนนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาการที่จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์นะคะ ถ้าเจอในคนปกตินะคะเดินเหินได้ปกติดีมาโรงพยาบาลยิ้มสบายดีนะคะกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรนะคะก็เจอได้ทั่วไปแต่ว่ากลุ่มที่มีอาการนะคะเช่นลุกนั่งเปลี่ยนท่าทางในโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะจริงๆกลุ่มนี้อาจจะต้องระวังนะคะหนึ่งเลยก็อาจจะต้องลองหาสาเหตุดูว่าเกิดจากอะไรมีกินยาความดันอยู่หรือเปล่าไม่ได้แนะนำให้ปรับยาเองนะคะแต่ว่าเป็นอาการสำคัญนะคะที่อาจจะต้องมาแจ้งแพทย์เนื่องจากอาจจะบ่งบอกว่าความดันลดต่ำลงมาแล้วหรือว่าในคนที่มีภาวะการเจ็บป่วยบางอย่างแล้วก็มีอาการของความดันโลหิตต่ำนะคะเช่นเป็นไข้ไม่สบายนะคะกลุ่มนี้เนี่ยถ้ามีอาการของความดันโลหิตต่ำไม่ว่าจะเป็นหน้ามืดวิงเวียนปัสสาวะออกน้อยนะคะสติสัมปชัญญะเปลี่ยนไปนะคะพูดคุยไม่รู้เรื่องอันนี้จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์อย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าอาจจะมีอันตรายคุกคามถึงชีวิตได้ค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นความดันโลหิตต่ำหรือว่าเป็นกลุ่มที่มีสภาวะช็อก ความดันโลหิตนะคะก็คือหมายถึงค่าความดันที่นำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะอวัยวะสำคัญต่างๆทีนี้ถ้าความดันโลหิตต่ำนะคะโดยที่ มีอาการของอวัยวะต่างๆเนี่ยที่บ่งบอกว่าเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ กลุ่มนี้มีอันตรายมากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่กลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะมีสาเหตุจำเพาะนะคะ ซึ่งถ้ารักษาสาเหตุจำเพาะนั้นๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถทำให้ค่าความดันกลับมาเป็นปกติได้ ยกตัวอย่างเช่น คนไข้ที่ติดเชื้อนะคะ คนไข้ที่สูญเสียเลือดหรือว่าสารน้ำมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับสารน้ำทดแทนค่าความดันก็จะกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าความดันโลหิตต่ำนะคะ ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างไปในผู้สูงอายุเวลาลุกนั่งนอกเหนือจากยานะคะ ที่อาจจะแบบเยอะเกินไปนะคะ อาจจะเป็นตามธรรมชาติของอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ แนะนำเรื่องของการเปลี่ยนท่าทางที่อาจจะต้องสองสเต็ปขึ้นเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มนะคะ แล้วก็จำเป็นจะต้องแจ้งแพทย์นะคะ ในกรณีที่มีอาการแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพื่อหาสาเหตุที่จำเพาะแล้วก็ให้การรักษาต่อไป ส่วนความดันโลหิตต่ำจากสาเหตุอื่นๆ อันนี้จำเป็นจะต้องหาสาเหตุที่จำเพาะนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอาการที่บ่งบอกว่าเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่พออย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตต่ำจากภาวะหัวใจบางอย่าง จากการติดเชื้อมีสภาวะช็อกพวกนี้ต้องหาสาเหตุทั้งหมด ส่วนในกลุ่มที่ความดันโลหิตต่ำแต่ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีสภาวะช็อกนะคะ เอ่อ เดินเหินได้ยิ้มได้ปกติดีกลุ่มนี้อาจจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Ramachannel ด้วยนะคะ